แต่ว่าผ้าเช็ดตัวยายจ่อยพี่น้องแล้ว ไว้จั่งซี้ก่อน โซ่มาเกิน โอ้ย เอา เบิ่งลาวสิเฮ็ด เอา คันแพนเค้กข่อย เอา คันแพนเค้กข่อยหักนี่เจ้า <laughs> มาพี่น้อง นี่ แล้วแล้วพี่น้อง นุ่ม นุ่ม นุ่มมาก บัดนี้รอให้มันเย็นพี่น้อง ยายจ่อยยังสิเอาอันครีมมาบัดนี้ ครีมแล้วก็เอาผลไม้ใส่เนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยายจ่อยก็แล้วแล้วเด้พี่น้อง เค้กยายจ่อยแซ่บพอดีเลยพี่น้องเอ้ย อร่อย ยายจ่อยก็แบ่งเป็นสองพักเนาะ บัดนี้ยายจ่อยก็สิเอาครีมใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ยายจ่อยสิเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง นี่ เฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ละตัวอย่าง ยายจ่อยผ่าเป็นแบ่งเป็นสองแล้ว นี่อันนี้ครึ่งหนึ่งนี่นี่เนาะค่ะเนาะ เย็นแล้วบัดนี้ มาเฮ็ดหน้ามันบัดนี้พี่น้อง มีหยังแน่ What is not
Das ist Sahnesteif. Willst du den Zucker drin haben?
เสียง Lauter.
Willst du Zucker drin haben? Da, tu Zucker rein, was du brauchst.
น้ำตาล Schlagsahne เด้อพี่น้องเด้อ
Schlagsahne.
ใส่ Schlagsahne ไปนำ <coughs> เพราะว่ายายจ่อยเฮ็ดหนาๆ เด้ bisschen fein Zweimal นะ อันนี้หน้ามันยายจ่อยให้ตาเฟียดเฮ็ด ตาวินี่เฮ็ด อันแผ่นมันนี่ แผ่นเค้กยายจ่อยเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ ตอนที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ตอนสอง ต่อจากที่ว่าเฮ็ดแพนเค้ก เอามือออกแน่ จะบังหลายมือนี่หัน
Was?
เอาแต่มือมาบัง เอา บัดนี้เพิ่นก็สิปั่นเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแซ่บคือยายจ่อยบ่ เพิ่นก็สิปั่นจนมันแข็งแข็งเด้อพี่น้องเด้อ ให้เพิ่นปั่นก่อนจ้า เอาอิหยังใส่นี่
Mandarinen.
ใน Erdermann เห็นไหม Erdermann von Weiße.
Das ist das Pulver, da ist Gelatine mit drin. Dass es
Gelatine mit Wasser เด้อพี่น้อง กับน้ำ
Und Zucker.
น้ำตาล อีหยังนี่
Quark.
วาก หรือว่านมส้มล่ะพี่น้อง คันบ้านๆ เฮาเอิ้นก็ได้ คล้ายๆ โยเกิร์ตนั่นล่ะ นมเปรี้ยวล่ะสิแม่น มาคลุก สิเข้ากันบ่เด้อพี่น้องเด้อ สิคลุกเป็นบ่เด้อบัดนี้ เอาสลักซานี่ครีมเด้อพี่น้อง ครีมวิปปิ้งครีมน่ะที่เพิ่นปั่นแล้วนะ เอามาคลุกใส่กันอีก เอาคลุกใส่กันอีก แล้วก็บัดนี้ก็สิปั่นใส่กันนี่บัดนี้ เอา ปั่นบัดนี้พี่น้อง ปั่นให้มันเข้ากัน เอาผลไม้ใส่บัดนี้พี่น้อง เอาบักส้มใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยวบัดนี้เอาหน้ามาวางไว้นี่พี่น้องจ๋า เอาบัดนี้ เดี๋ยวอย่าฟ้าวเอาออกกัน หก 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 ก็สิวางนี่บัดนี้ เฮ็ดบ่คือ บ่คือหรอกพี่น้อง เคียงชิดเคียงกลางๆ นี่แม่ นี่แม่ อันเอาให้อยู่ก็บ่เอาเด้พี่น้องจ๋า เป็นงงๆ งุนเงิน เป็นนั่นจั่งใดดอก พ่อใหญ่อัน เคียงเป็นเคียงเคียง เฮ็ดซ่าๆ langsam. Nicht so immer schnell machen.
Jetzt verteil das.
กวดตัวนี้พี่น้องกวด ขอกวดจะเข้ากันนะพี่น้อง ค่อยๆกวดพี่น้อง กวดให้เพิ่นเพียงๆกัน ค่อยๆกวดเด้อค่ะเด้อ อยากให้มันงามอะ ข้อมือยายจ้อยกันหมุนบ่ค่อยถนัดถนี นี่กะแล้วแล้วบัดนี้ บัดนี้ก็สิเอาอันนี้ใส่ข้างบนเนาะค่ะเนาะ อีกแผ่นหนึ่งใส่ข้างบน
Da oben drauf der Zucker.
Hol mal ein Sieb.
Nein, das soll nur so drauf
Nein, Sieb besser.
Du brauchst kein Sieb.
เอาซีบเฮ็ดใส่พี่น้อง แม่ซีบอยู่อันเดอ อันเดอ
Das ist
เอาซีบใส่น้ำตาล มันคือหน่อยแท้ Wenig. Ganz wenig. เดี๋ยวแล้วพี่น้อง บัดนี้เอาผลไม้มาใส่อีกบัดนี้ อบตาไหน บัดนี้เอาไว้ไว้หม่องที่มันเย็นพี่น้อง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ จั่งมาเบิ่งอีกใหม่จ้า อีก 2 ชั่วโมงค่ะ บัดนี้พี่น้อง ยายจ้อยปล่อยเพิ่นไว้คืนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยายจ้อยสิมาปาดให้เบิ่งบัดนี้ เค้ก Kase Sahne เนาะค่ะเนาะ ชื่อเพิ่น ยายจ้อยสิปาดให้เบิ่ง ยายจ้อยเฮ็ดมื้อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ปาดให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แล้ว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 พี่น้อง ต้องแช่ไว้คืนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นอันแข็งโต Sahne อันสลัดครีมแหม วิปปิ้งครีมแหม ให้เพิ่นอันนั้นเนาะ นี่ นี่พี่น้องจ้า นี่จ้า เห็นบ่ ออกมาเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ นี่จ้า Kase ชื่อว่าอันเค้ก Kase Sahne เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผลไม้ ใส่หมากอันส้มเขียวหวานบ้านเฮา นี่ นี่จ้า นี่เห็นบ่ นี่ มาเด้อ บัดนี้แล้วแล้วพี่น้องจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดำ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณค่ะ